Lin Loca.
Hola สวัสดีค่ะ พบกับ La Lin ในช่อง La Lin โลกานะคะ ฝากกดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ La Lin นะคะทุกคน วันนี้นะคะ La Lin มีผลไม้มาฝากนะคะ จากเม็กซิโกนะคะ มาฝากทุกคนนะ เป็นละมุดยักษ์พันธุ์ซาโปเต้นะคะ นี่คือหน้าตาของละมุดยักษ์พันธุ์ซาโปเต้นะคะ ทุกคน หรือชื่อในภาษาสเปน mamey นะคะ mamey ชื่อในภาษาสเปนนะคะ มีถิ่นกำเนิดที่เม็กซิโกนะคะ จะหาได้ง่ายพบได้ทั่วไปนะคะ ก็คือช่วงซัมเมอร์ก็คือช่วงนี้แหละ เมืองที่ La Lin อยู่คือตอนนี้คือชิวาวานะคะ ทางตอนเหนือของเม็กซิโก เป็นช่วงซัมเมอร์ของที่นี่นะคะ ก็จะพบเห็นได้ทั่วไปตามสถานที่ที่มีขายผลไม้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างงี้นะคะ มีช่วงหนึ่งนะคะที่มีช่วงแรกเลยที่ La Lin เพิ่งมาอยู่นะคะ ช่วงที่ La Lin เพิ่งมาอยู่ด้วยความที่ La Lin ไม่รู้ไง La Lin เข้าไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตนะทุกคน แล้วก็ไปเจอผลไม้ชนิดนี้วางอยู่แบบเต็มเลยนะทุกคน แล้ว La Lin ก็ ด้วยความที่ไม่รู้นะก็ซื้อมากินอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วตอนที่ La Lin ดูที่นู่นน่ะ ตอนที่ดูที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะมันก็เป็นลูกแข็งอ่ะทุกคน เปลือกมันหนามากนะคะ เปลือกหนาแล้วมันก็แข็งทุกลูกเลย คือเขาจะเอาลูกดิบมาขายอ่ะทุกคน ด้วยความที่เม็กซิโกเขาก็จะรู้อยู่แล้วใช่ปะว่าเขาจะกินยังไง แต่ด้วยความที่ La Lin เป็นคนไทย La Lin ไม่รู้ไง La Lin ก็ซื้อลูกดิบมาแล้ว La Lin ก็กินแบบดิบเลย แล้วก็ ไม่อร่อยนะคะ ทีนี้รอบนี้ La Lin ซื้อใหม่นะทุกคน La Lin ก็เลยซื้อลูกที่มันนิ่ม แล้วก็เอามาเก็บไว้ที่บ้านประมาณ 2-3 วันแล้วนะคะ อันนี้ผ่านไป 2-3 วันแล้วนะ La Lin ก็เลยเอามันกำลังแบบ พอดีกิน La Lin ก็จะเอามารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ ให้ทุกคนรู้จัก mamey และให้ทุกคนรู้จักละมุดยักษ์ซาโปเต้นะคะ นี่แหละ เพื่อน La Lin บอก La Lin นะคะว่า ถ้าปั่นใส่นมจะอร่อยมากนะคะ แล้ว La Lin ก็จะลองปั่นใส่นม La Lin จะกินแบบนี้ ผ่าทุกคนดูกินแบบนี้ แล้วก็จะไปปั่นใส่นมด้วยนะคะ ว่ามันจะอร่อยเหมือนที่เพื่อน La Lin บอกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยนะ ด้วยความที่เราก็ไม่รู้หรอกมัน กินยังไง เปลือกมันแข็งมากจริงนะทุกคน มันไม่มีความหอมเลยอะทุกคน คือละมุดบ้านเราอะมันก็จะหอมนะคะ หอมเปลือกบางลูกเล็กๆเนาะ อันนี้มันเป็นละมุด เฮ้ย มันเหมือนมันเน่าเลยอะทุกคน ดู เนี่ยเนื้อมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ว่ามันคงกินไม่ได้หรอกเนี่ย เนี่ยแล้วโดยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นอย่างนี้อะ ถ้าสุกจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าดิบมันก็จะเนื้อแข็ง แล้วมันก็จะ โอ้ La Lin ก็ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยทุกคนดู ไม่รู้มันจะกินได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวจะลองผ่า แล้วก็ลองชิมดูก่อน มันเน่าหรือว่ายังไงเนี่ยทุกคน คือจริงๆนะหลินเคยซื้อมา ลูกดิบ ตอนที่ผ่ากินน่ะ มันสีมันจะสวยนะ เป็นสี สีส้มนวลๆ อันนี้ลูกสุกที่หลินผ่าทุกคนดูเนี่ย หรือมันเน่าหรือยังไง มันก็หวานใช้ได้นะทุกคน โดยส่วนใหญ่ละมุดนะ ถ้ามันสุกนะคะ ที่ของที่เม็กซิโกนะทุกคน มันจะเป็นอย่างเงี้ย ซึ่งหลินไม่รู้ว่ามันเป็น เพราะว่ามันเน่าหรือมันเป็นเพราะว่าอะไรนะคะ แทบจะทุกลูกเลยนะที่เป็น ลูกสุกนะ แต่มันก็ใช้ได้นะทุกคน แต่ถ้าถามหลินว่าละมุดที่ไทยอร่อยกว่า หลินเคยซื้อมากิน มันไม่เคยพอดีสักรอบทุกคน รอบซื้อมาสุก เอ้ย บางรอบซื้อมาดิบ ดิบแบบ แข็งกินไม่ได้ แล้วพอเก็บไว้สุก พอเก็บไว้ให้มันสุก มันก็เป็นอย่างเงี้ย หลินก็เลยไม่รู้ว่ามันคือจะกินยังไงให้มันพอดีนะคะ แล้วก็จะกินครึ่งหนึ่ง แล้วครึ่งหนึ่งหลินก็จะเอาไปปั่น เอาไปลองปั่นดู ส่วนที่เหลือนะ La Lin จะเอาไปลองปั่นนะทุกคน ว่ามันจะเป็นยังไง มันจะอร่อยเหมือนที่เพื่อน La Lin บอกหรือเปล่า เดี๋ยว La Lin กลับมานะคะทุกคน แป๊บนึง มาแล้วนะคะทุกคน เป็นสมูทตี้ปั่นนะคะ เป็นละมุดปั่นนั่นเองนะคะ La Lin เคยกินตอน La Lin เป็นเด็กนะทุกคน เป็นละมุดปั่นที่แบบว่าปั่นธรรมดาธรรมดาใส่น้ำใส่น้ำแข็งนะคะ แถวต่างจังหวัดนะคะ ว่า La Lin ต่างจังหวัดเนาะ ก็จะ มันก็อร่อยนะทุกคน แต่ว่าเมื่อกี้ที่ La Lin ลองชิมทุกคนจะบอกว่า Amazing มาก อร่อย ทุกคนดู มันเป็น La Lin ปั่นใส่นมนะคะ แล้วแบบว่าเนื้อมันเนียนละเอียดมากทุกคนดู โอ้ย คือมันจะหก <laughs> แล้ว La Lin ชอบทำมันหกตลอดนะคะ ดู เนื้อเนียนละเอียดมาก จะบอกว่าอร่อยมากทุกคน เมื่อกี้ที่ La Lin กินอ่ะ La Lin ผ่า La Lin กินนะคะ มันก็แบบว่า ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะทุกคน แต่เมื่อกี้ La Lin ลองปั่นนะคะ ลองชิมที่ La Lin ปั่นใส่นมนะทุกคน โอ้โห อย่างนี้เลย แล้วใส่น้ำตาลนิดนึง ใส่นม อร่อยเหมือนแบบนั่งอยู่ชายหาดแล้วดูด นั่งอยู่แบบชายทะเลชายอะไรอย่างงี้ แล้วก็ดูด นี่นะคะ อร่อยจริงทุกคน La Lin ว่ามันเหมาะสำหรับทำแบบปั่นเป็นน้ำผลไม้ปั่นมากกว่าเป็นน้ำละมุดปั่น ไม่เหมาะสำหรับกินแบบว่ากินสุกนะ ถ้าแบบบ้านกินสุกอ่ะต้องเหมาะแบบต้องแบบบ้านเรานะคะ บ้านที่ไทยนะ ก็จะแบบนั้นนะกินสุกอร่อยหอมหวานอร่อยมาก แต่ที่นี่แบบว่ามันไม่หอมอ่ะทุกคน มันไม่ได้มีรสนั้นนะ มันไม่ได้กลิ่นหอม อร่อยจริงๆ เนื้อมันเนียนละเอียดมากทุกคน แล้วแบบใส่นมเข้าไปนะ แล้วใส่น้ำตาล โอ้ย อย่างนี้เลย จริงๆจริงๆอร่อยจริงๆ แบบได้ฟีลแบบว่าดูเสื้อดิน แบบไปนั่งแบบว่ายังไงอะเหมือนชายทะเลอะไรอย่างเงี้ยที่ La Lin บอกแล้วแบบมีน้ำปั่นนะสมูทตี้ปั่นอะโอ้โห มันไม่มีหลอดอะ ที่บ้าน La Lin ไม่มีหลอดนะคะ เนื้อมันเนียนละเอียดมากทุกคน ละลายอะละลายในปากเลยอะ สุด อร่อยจริง ปั่นใส่นมอร่อยจริง น้ำแข็ง ฟินมากทุกคนบอกเลย หนึ่งแก้ว อร่อย ฟินอะทุกคนแบบว่า ร้อนๆแล้วกินอะไรเย็นๆอย่างนี้นะคะ มันต้องกินกับอะไรไม่รู้อะทุกคน นุ่มมากละมุนมากจริงบอกเลย เฮ้ย ลิน แหที่ลินบอกเคยซื้อมากินนะคะ แล้วมันแบบว่า ไม่เคยพอดีอะทุกคน <laughs> มันแบบว่าดิบก็ดิบไปเลย แล้วทีนี้พอเก็บไว้นาน มันก็แบบว่ามันกินไม่ได้อะทุกคน มันเหมือนมันเนื้อมันไม่ดีเนื้อมันเละ อันนี้เนื้อก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ด้วยความที่หลินแบบว่าหลินเช็คไง คือเปลือกมันแข็งนะคะ หลินเช็คหลินก็ลองหยิกดูนะ มันก็เลยเหมือนแบบว่ามันไม่เนื้อมันไม่ค่อยดีนะคะทุกคน หากินได้มันก็กินได้แหละ แต่ปั่นแล้วนี่อย่างนี้เลย แต่กินดิบ เออไม่ใช่แต่กินสุกไม่อร่อยทุกคน กินสุก มันไม่เหมาะสำหรับกินสุก แล้วก็มัน ยังไงอะ เนื้อมันไม่ได้อะทุกคน เนื้อมันไม่อร่อยนะสำหรับกินสุกนะ แต่ว่าทำน้ำปั่นอย่างนี้เลยสุดยอดเลยทุกคน สุดยอดจริง น้ำปั่นนะ แต่บ้านเราหรือว่าผลไม้บ้านเราสุดยอดแล้ว อย่างละมุดเงี้ย กินดิบก็อร่อย ไปปั่นก็อร่อยนะ อร่อยอ่ะ บอกไม่ถูกมันนุ่มๆละมุนละมุนอะไรอย่างเงี้ยละลายในปากหลินเลยนะจริงๆหลินไม่ได้พูดไอ้นี่จริงๆนะมันต้องทุกคนต้องลอง ต้องลองนะคะแต่ว่าถ้าถามหลินแบบอย่างที่หลินบอกว่าแบบกินเป็นกินสุกไม่อร่อยต้องกินแบบนี้ ต้องกินแบบน้ำปั่นอ่ะโอ้โหละมุนมากละมุนจริงๆแบบว่าโอ้อยากไปนอน ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ริมทะเลทุกคนแล้วแบบนอนแล้วก็กินน้ำกินอะไรอย่างเงี้ย ตอนที่ลินปั่นเสร็จใช่ไหมลินก็ลองชิมขนาด สุดยอดแล้วอะ รู้แหละเดี๋ยวลินจะเอาเม็ดมันไปปลูกที่ไทย ลินจะเก็บเม็ดมันไว้นะทุกคนแล้วก็เอาไปปลูกที่ไทยว่ามันจะขึ้นไหมอะ คือมันขึ้นได้ดีในแถบนี้นะคะแถบละตินอเมริกาแถบเม็กซิโกอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะขึ้นได้ดีนะคะ มันจะเติบโตได้ดีแต่ว่าที่ไทยหลินว่าคงไม่อะเนาะ ไม่เป็นไรเก็บไว้ เก็บไว้เอาไปปลูกเนี่ยมันกำลังเนี่ยเม็ดมันดูทุกคนมันกำลังจะ แตกหน่อแล้วนะคะ เนี่ยมันก็กำลังจะแตกหน่อแล้วนะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นจะเป็นรากแล้วมั้งเนี่ย เก็บไว้เก็บไว้เอาไปปลูกเอาไปปลูก เผื่อมันจะขึ้นที่ไทยนะคะ ถึงว่าทำไม ขายดีนะคะ ละมุดนะไม่ใช่แถบเม็กซิโกนะคือลินอยู่ชิวาลินไม่ค่อยเห็นคนกิน แต่ว่าลินหาข้อมูลนะมันมีแถบละตินอเมริกานี่แหละแถบคอสตาริกาหรืออะไรลินจำไม่ได้นะคะเขาจะปั่นน้ำผลไม้ขาย ละมุดปั่นนี่แหละทุกคนขายดีมากนะคะช่วงซัมเมอร์ขายดีมากถึงว่าทำไมเขาขายดีกันนะรู้แล้ว ทำเองนี่รู้เลย อร่อยจริงๆแต่กินดิบไม่ใช่แต่กินสุกถึงว่ามันไม่คนไม่ค่อยเขาไม่ค่อยนิยมกันเขาถึงปั่นกันไง ถ้าเพื่อนลินไม่บอกลินก็ไม่รู้นะเนี่ยลินรู้แล้วเอามาบอกทุกคนนะคะใครจะกินก็ลองปั่นกินนะทุกคนใครมาอย่ากินดิบนะอย่ากินสุกนะ <laughs> ทำไมเนี่ยเนาะอย่ากินดิบอย่ากินแบบสุกนะให้แบบปั่นกินดีกว่าปั่นกินนะคะเป็นไงกันบ้างคะสำหรับละมุดที่ลินเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะคะ ลินก็สำหรับลินนะลินชอบแบบปั่นนะคะทุกคนมากกว่าแบบสุกที่ลินกินนะคะคือลินจะบอกว่าแบบปั่นอร่อยจริงๆอร่อยมากจริงทุกคนแบบ บรรยายไม่ถูกเลยแต่แบบสุกมันก็ สำหรับลินลินว่าไม่นะแต่ว่าแบบปั่นสุดยอดที่สุดแล้วนะคะวันนี้ลินก็เอามาฝากทุกคนแค่นี้ก่อนนะคะของฝากจากเม็กซิโกนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าลินก็จะมีวิดีโอใหม่จากเม็กซิโกเหมือนเดิมนะคะมาฝากทุกคนเหมือนเดิมสำหรับวันนี้ลินขอตัวลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ